ค่ะ วันนี้หนูน้อยมารูโกะจะมาแสดง
อยู่ในกระเป๋าไอ้ตอนเปล่าสีแดงอะ
มาทำการแสดงให้ทุกคนได้ดูกัน วันนี้พาเพื่อนนะคะมาสองคน มีทั้งเซรามูนกับชิซุกะ
เซลลูไลท์
อ้าวเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาไม่ใช่ชิซุกะแล้วเขาเป็นเซลลูไลท์เป็น คนที่ นี่ เซรามูนนะเซรามูนเขาจะแปลงร่างแล้วด้วย ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปการแสดงของแต่ละคนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตาม
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว เหงา และเดียวดาย อยากมี อยากมี ผัว